กลับมาฮอดบ้านแล้วค่ะ สิมาให้เบิ่งว่าได้หยังมาแหน่ ข้าวเหนียว อันนี้ไปได้มาสองกิโล สองกิโลเจ็ดสิบห้าโครนค่ะ เพราะมันมี มันมี อ่า ยะ ขายกิโลหนึ่ง กิ กิโลหนึ่งสี่สิบห้าโครน สี่สิบห้าโครน แล้วก็จะมีถุงสองกิโลแบบนี้ เจ็ดสิบห้าโครน ถูกกว่าสิบห้าโครนก็เลยเอา เอา เอามาสองกิโล เจ็ดสิบห้าโครน แล้วก็ชูรส อิโนโมโตะ ชูรสนี่จำบ่ได้ว่าจักโครนแล้ว ใบเสร็จหายพี่น้อง ประมาณสิบ สิบสามมั้ง สิบสามโครน สิบสามกว่านี่แหละ แล้วก็หน่อไม้ดอง ค่ะ หน่อไม้ดองก็ประมาณ สิบสี่ สิบห้าโครนนี่ล่ะ คือสิบเก้าโครนจำบ่ได้แล้ว แล้วก็อันนี้ไปได้ตะเกียบมาค่ะ ตะเกียบ ยี่สิบโครนค่ะ อันนี้ตะเกียบ ค่ะ แล้วก็เข้าไปในเมืองก็ไปหาย่างซื้ออัน หนังสือหนังสือมาอีกค่ะ กุยนอก อันนี้เล่มเล่มที่สองเพราะว่าของอันเก่าอันเก่าที่หนูอ่านอยู่มันเป็น มันเป็นโอ้ย มันเป็นกุยนอกหนึ่งนะคะ มันจะมีหนึ่งสองสามค่ะ อันนี้หนูหนูหนูมีแล้วหนึ่งแล้วก็ไปไปซื้อมาอีกสอง ค่ะ ไปซื้อมาเล่มที่สอง อยู่ที่ห้าร้อยห้าร้อยเก้าโครนค่ะเล่มหนึ่งนะ เล่มหนึ่งแต่มันจะมีมันมันจะมีแบบสองสองแบบจะมีแบบอืม แบบอ่านแล้วก็แบบแบบฝึกหัดค่ะ อันนี้ใช่ไหมอันนี้ชุดหนึ่งแบบฝึกหัด แบบอ่านแล้วก็แบบฝึกหัด แบบฝึกหัดก็คือมันจะมีหม้องให้เราเขียนเนี่ยเป็นคำถามให้เราตอบนู่นนี่นั่น ค่ะ นั่นแหละ เล่มหนึ่งเฉพาะเล่มเดียวเด้เล่มเดียวได้ห้าห้าร้อยเก้าโครน คันคันคันว่าจะจะเอาแบบแบบฝึกหัดอีกก็ ก็ต้องซื้ออีกต่างหากค่ะ ต้องซื้ออีกต่างหากเนาะ แต่ว่ารอบนี้หนูบ่ได้เอาแบบแบบฝึกหัดมาหนูเอาแบบ แต่หนังสือมาเพราะว่าหนูยังอ่านบ่เข้าใจ แต่ก็พออ่านได้ค่ะ พออ่านได้อยู่พออ่านได้แต่ก็ยังบ่เข้าใจว่ามันแปลว่าอิหยังจั่งซี้นะก็เลยเอาแบบนี้มาก่อน หิวข้าวหลายค่ะพี่น้องเดี๋ยวเราไปหาหยังกินกันค่ะ มีน้ำพริกกะปิเหลืออยู่ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะกินน้ำพริกกะปิกับข้าวแล้วก็ผักเนาะค่ะ ไปค่ะไปกินข้าวกัน